สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับได้นำผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Epson นะครับผมเป็นรุ่นนะครับ EH-TW750 Full HD นะครับเป็นรุ่น Home Cinema รุ่นเล็กนะครับตัวเริ่มต้นสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่อยากมีโรงหนังส่วนตัวนะครับและที่สำคัญต้องขอขอบคุณนะครับ Epson Thailand กับ PS Smart นะครับที่ให้เครื่องนะครับ demo บริษัท กับร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์มาทำการรีวิวในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศโรงภาพยนตร์ในบ้านนะครับเป็นจอ 4 เมตร scope นะครับผมนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีระยะฉายสั้นนะครับ1ต่อ1นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับจอนี้นะครับเป็นจอ 4 เมตรนะครับระยะฉายก็อยู่ที่ 4 เมตร เช่นกันนะครับเหมาะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่มีนะครับพื้นที่จำกัดนะครับในการฉายหนังนะครับอยากมีโรงหนังส่วนตัว แต่อยากได้จอใหญ่ๆ รุ่นนี้เลยนะครับตอบโจทย์นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราให้ชมภาพสวยๆกันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเป็นความละเอียดภาพ Full HD นะครับ
เรียนบท
ภาพสวยมากๆนะครับ
สอง
เนียนมากนะครับ
ให้มันเศร้ามันมองมุนมัง ตัวละครลับที่อายเสียงไว้ มาเล่นบทย่ำใจ
ไฟฟ้า ข้างไฟหลี
น้องจน
นะครับดูบรรยากาศโรงภาพยนตร์ในบ้านนะครับกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับนี่เราเปิดไฟนะครับเปิดไฟนี้ด้วยนี่ครับ ให้ชมไปเลยนะครับว่าสู้แสงไฟได้สบายๆนะครับ เนี่ยเราจะให้ชมนะครับว่าโปรเจคเตอร์ที่มีความสว่างสูงนะครับดูในห้องนอนนะครับสามารถเปิดไฟนะครับเปิดไฟดูได้ปิดไฟดูได้นะครับปิดไฟนะครับก็จะได้รายละเอียดภาพที่สมบูรณ์นะครับผมแต่ถ้าเราแบบว่ามีงานสังสรรค์นะครับผมอยากจะเปิดไฟไปด้วยดูรายการทีวีไปด้วยหรือดูหนังไปด้วยก็สามารถ ทำได้อย่างนี้เลยนะครับผมตัวนี้จะมีความละเอียดภาพเป็น Full HD นะครับ ความสว่างสูงถึง 3,400 ลูเมนนะครับผมความละเอียดภาพ Full HD ค่า Contrast 16,000 ต่อ 1 นะครับ
มีเรื่องใดมาแผ่วพาน
นี่ครับถ้าเราปิดไฟทั้งหมดเลยนะครับผม
เป็นหยัง
แสงสีสวยงามเลยนะครับ
อายจังเฉยชา
ความละเอียดภาพ Full HD นะครับ ศักยภาพนะครับฉายจอ 5 เมตร 6 เมตรนะครับถ้าเอาไปเล่นหนังกลางแปลงนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับด้วยที่ว่าระยะฉายมันใกล้จนเกินไปนะครับผมไม่เหมาะกับหนังกลางแปลงนะครับเหมาะสำหรับดูหนังในบ้านนะครับผมสำหรับพี่พี่เพื่อนๆทุกท่านที่มีพื้นที่จำกัดในการวางโปรเจคเตอร์นะครับ ขนาดห้อง 4x4 นะครับแต่เราอยากได้จอหนังใหญ่ๆ 3 เมตร หรือ3เมตร50นะครับรุ่นนี้นะครับ Epson EH-TW750 ตอบโจทย์เลยนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่มีพื้นที่จำกัดนะครับแต่อยากได้จอใหญ่ๆนะครับ
เข้ามาแทรก
ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับรีวิวจริงให้ชมเครื่องจริงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมตัวเครื่องนะครับผม นะฮะว่าตัวเครื่องสวยงามขนาดไหนนะครับเนี่ยอย่างร้านเราก็ทำห้องนะครับให้เป็นโรงหนังเลยนะครับ
ให้มันสั่นมัน
นี่เราจับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมาทำการรีวิวให้รับชมนะครับผมเปิดตัวเมื่อต้นปีนี้นะครับแต่ทางร้านเพิ่งมีโอกาสได้นำเครื่องมาทำการรีวิวนะครับผม Epson EH-TW750 นะครับ ความสว่าง 3,400 ลูเมน ค่า Contrast 16,000 ต่อ 1 นะครับ ชมเครื่องสวยๆนะครับ นี่ฮะเปิดไฟสว่างๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแสงสีสวยงามอย่างมากเลยนะครับผม สนใจก็เข้าไปเยี่ยมชม Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ กดติดตามทาง Facebook แล้วก็กดติดตามทาง YouTube ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ